เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Moonlight Blade นะครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของระบบจอมยุทธโดดร่มนะครับหรือว่า Battle Royale นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นระบบที่แฟร์ PVP นะครับสายเติมสายฟรีสายคนงบน้อยงบมากเนี่ยฝีมือล้วนๆนะครับเท่ากันหมดนะแบบสู้กันแบบเท่าเทียมเลยนะครับโหมดโดดร่มแล้วก็ยิ่งเราอันดับสูงมากเท่าไหร่หรือว่าตายอันดับสุดท้ายมากเท่าไหร่เนี่ยคะแนนเราเยอะมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งได้รับรางวัลเลื่อนขั้นด้วยนะครับนี่มันจะมีพวกอันดับพวกรางวัลเลื่อนขั้นต่างๆให้เราด้วยนะครับเวลาในการเล่นเนี่ยก็จะมีบอกนะครับช่วงเที่ยงครึ่งนะครับถึง2โมงแล้วก็6โมงเย็นนะครับถึงเที่ยงคืนนั่นเองอ่ะเดี๋ยวลองลุยกันสักหนึ่งรอบดีกว่านะแต่ก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมจะพามาสุ่ม costume หน่อยนะมันล่อตาล่อใจเหลือเกินขอกดซื้อก่อนเลยดีกว่า <laughs> ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะ Shopee Pay เนี่ยเขาร่วมฉลองเปิดตัวเกมใหม่ Moonlight Blade นะครับแค่เราเนี่ยทำการเติมเกมบนเว็บเติมเกม .com แล้วเลือกจ่ายผ่าน Shopee Pay ครั้งแรกนะครับในช่วงเวลากิจกรรมเนี่ยเราก็จะได้ไอเทมฟรีมูลค่า300 บาทนะครับขั้นตอนก็ง่ายๆเลยนะครับขั้นตอนที่1เนี่ยให้เราเข้าไปที่เว็บเติมเกม .com นะครับแล้วไปที่เกม Moonlight Blade นะครับนี่เพื่อที่เราจะได้ทำการเติมนะครับแล้วก็ล็อกอินเข้าระบบแล้วให้เราทำการเลือกจ่ายผ่าน Shopee Pay นะครับนี่เลยครับคลิกเข้ามาปุ๊บเห็นไหมก็จะมี rate ราคาต่างๆนะแล้วก็จะมีในส่วนของพวกโบนัสนะที่เราจะได้จากการเติม Shopee Pay ด้วยนะครับเราก็เลือกเติมได้เลยนะครับเท่าไหร่ก็ได้นะแล้วทำการกดชำระเงินนะครับหลังจากเติมแล้วนะกลับไปที่หน้าเว็บเติมเกม .com นะครับแล้วกดไปที่รูปภาพกิจกรรมของ Shopee Pay ด้านบนเนี่ยนะครับนี่กดเลยนะครับปึ๊บเพื่อเข้าไปที่หน้ากิจกรรมนะครับและให้เรานะครับทำการเลื่อนไปด้านล่างเลื่อนไปจนสุดเลยนะครับหาคำว่าคัดลอกโค้ดที่เราจะได้ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปปึ๊บเนี่ยเราก็จะได้โค้ดมานะครับและให้เรากลับเข้าไปที่ตัวเกมแล้วนำโค้ดที่ได้นะครับไปรับไอเทมฟรีๆชิวๆเลยนะครับเงินที่เติมไปก็ยังอยู่แถมยังได้ไอเทมมาฟรีๆอีกด้วยนะครับโคตรคุ้มนะผมบอกเลยโปรโมชั่นนี้เนี่ยแลกรับไอเทมได้ตั้งแต่ 2 สิงหาคมถึง 15 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับจำกัด 1 สิทธิ์ต่อ 1 บัญชี Shopee Pay 1 โค้ดต่อ 1 ตัวละครในเกมนะครับแนะนำนะครับเติมเกมต้องเติมผ่าน Shopee Pay บนเติมเกม .com โปรโมชั่นเพียบนะครับนี่ครับดูนะได้จริงนะครับดูของเพียบเลยนะครับโอ้โห คุ้มมากเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะเราก็จะได้ของรางวัลนะครับจากเติมเงินครั้งแรกของในตัวเกมอีกด้วยนะครับเท่ากับว่าเราได้2ต่อเลยนะจากทั้ง Shopee Pay ผ่านเติมเกม .com นะครับแล้วก็จากตัวเกมของ Moonlight เองอีกต่อนึงนะครับอ่ะ กดเลยครับละลายตั๋วเล่นหน่อยนะที่ผมเติมไว้ซื้อไว้เนี่ยยังไม่ได้เอามาใช้เลยนะครับกะว่าอย่างนี้แหละใครที่ตามผมมาทุกเกมนะจะเห็นว่าผมเนี่ยดองทุกเกมจริงๆนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ costume กันนะครับนี่เลยครับโอ้โหชุดหายากครับนี่ผมสีขาวนะอันนี้เนี่ยจะได้เป็นชิ้นส่วนนะครับนี่มีหูแมวด้วยอ่ะใส่แว่นสักหน่อยนึงแบบเนิร์ดๆหน่อยนะครับมีนี่ผีเสื้อเนี่ยครับของหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้ที่เป็นชิ้นส่วนนะครับซึ่งผมเนี่ยสุ่มไปบ้างแล้วแหละเนี่ยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดเลยนะครับนี่ไอ้ส่วนของชุดมัจฉาสมุทรเนี่ยผมได้ส่วนหัวมาแล้วแล้วก็เนี่ยครับจะเป็นในส่วนของชุดสีดำหมาป่าครามเกาะนักรบแล้วก็จะมีในส่วนของนักเริงระบำนะครับนี่โหในชุดจินนี่จ๋านี่อย่างเท่เลยนะครับ <laughs> เนี่ยครับซึ่งการจับรางวัลครบ30 ครั้งเนี่ยจะการันตีในส่วนของชิ้นส่วน costume ประจำซีซั่นหรือ costume ล้ำค่านะครับซึ่งผมจะสุ่มต่ออีกสักนิดนึงละกันครับปึ๊บโอ้ได้ส่วนหัวมานะครับหมาป่าครามโอเคทีที่20ครับปึ้งโอเคทีที่30ครับสุ่มสัก100ทีดีกว่าผมว่าพื้นที่ในกระเป๋าไม่พอแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> มาครับโอ้ได้ส่วนล่างนะครับมัจฉาสมุทรโอเคส่วนบนด้วยนะครับทีที่เท่าไหร่ไม่รู้40แล้วมั้งอ่ะลองกดดูครับปึ้งทีที่50ปึ้ง ทีที่60ปึ้งได้ส่วนบนหมาป่าคามอีกชิ้นหนึ่งนะครับโอเคทีที่80ครับ ทีที่90และทีที่100นะครับปึ๊บโอเคหมาป่าครามมา ได้ทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันสักนิดนึงกันดีกว่าเนี่ยครับที่มาใหม่นะโอ้โหชุดเท่เลยนะชุดสวยเลยนะครับนี่ แล้วก็มีหมาป่าครามนะครับอ๋อ นี่ผมสั้นนิดนึงโอเคสวยเลยนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของระบบ Battle Royale กันบ้างดีกว่านะครับมาถึงนะครับเขาก็จะมีให้เราเนี่ยทำการกดจับคู่คนเดียวหรือจับคู่หลายคนถ้าเรามาคนเดียวเราก็กดจับคู่คนเดียวนะครับปุ๊บนี่แล้วก็รอเวลาเลยนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับเขากำลังมีกิจกรรมจอมยุทธเดนตายนะฮะทัวร์นาเมนต์ Battle Royale ครั้งแรกสุดยิ่งใหญ่กำลังจะมาเร็วๆนี้แล้วนะครับเตรียมตัวตะลุยสมรภูมิ Battle Royale พร้อมฝึก skill วิ่งหลบตีและอัพ rank มาให้พร้อมนะครับสมัครพร้อมกัน 25 สิงหาคมนี้แน่นอนซึ่งกติกานะครับก็คือผู้เล่นเนี่ยจะต้องรวมทีม 5 คนและผู้เล่นต้องมีเลเวลมากกว่า 32 ขึ้นไป แล้วก็ rank สำหรับ Battle Royale ของทุกคนในทีมนะครับจะต้องสูงกว่าขั้น 3 นะครับของรางวัลเนี่ยก็จะมีพวกไอเทมต่างๆนะครับนี่เห็นไหมตามนี้เลยนะครับโอ้โหแจกหนักนะครับแล้วก็จะเป็นพวกฉายาพิเศษนะครับจอมยุทธเดนตายนี่โอ้โหอย่าลืมรีบมาสมัครกันนะครับขอแบบหนักๆนัวๆมันๆนะฮะทุกคน <laughs> ตอนนี้ผมเข้ามาในโหมดของการรอโดดร่มแล้วนะครับนี่นับถอยหลัง30วิไปที่เรียบร้อยอันนี้คือทีมผมนะดูในห้องค้นหาเมื่อกี้เนี่ยดูทีมนะครับมันจะไม่ขึ้นนะว่ามีใครตั้งทีมบ้างนะแต่ว่าอยู่ดีๆระหว่างรอไปสักประมาณ4นาทีเนี่ยอยู่ๆก็มีคนเข้ามาเองนะครับบางทีเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะแต่ว่าจริงๆแล้วมีคนสร้างอยู่นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยไม่ได้ตั้งทีมไงส่วนมากเขาจะมาเล่นแบบเดี่ยวกับเดี่ยวนะครับบางทีก็เลยอาจจะไม่เจอคำว่าทีม มาครับโดดร่มมาก่อนแล้วนะครับก็จะมีอยู่ทั้งสิ้นทีมละ5คนนะครับเนี่ยเราสามารถกดดูแผนที่ได้ที่มุมขวาบนว่าเราจะโดดตรงไหนอะไรยังไงอ่ะผมกดโดดตามเพื่อนเลยละกัน เนี่ยแมปทั้งหมดก็จะมีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวอ่ะ ผมตามเพื่อนก่อนเพื่อนไปไหนผมไปด้วยนะครับ <laughs> ตามใครดีล่ะเดี๋ยวไม่รู้ใครเล่นเก่งๆบ้างอ่ะลงเมืองนี้เลยละกัน อุ้ย ข้างหน้าเหมือนจะมีคนด้วยนะครับ โอ้โหเขาก็ลงทั้งทีมเหมือนกันอย่าบอกนะตายก่อนเพื่อนเนี่ยไม่เอานะ <laughs> เนี่ยครับแล้วเราก็เก็บของนะครับ ปกติเลยเนี่ยเก็บชุดเก็บอะไรต่างๆนานานะครับ เล่นง่ายมากนะเกมนี้ผมบอกเลยโหมด Battle Royale เนี่ยก็ทั่วไปเลยครับ เก็บของบวกค่า CP นู่นนี่นั่นต่างๆแล้วเดี๋ยวก็จะมีให้เก็บในส่วนของพวก skill นะครับ ของตัวละครของเราเนี่ยแหละเนี่ยกองหนังสือ skill กลางโอเค stun โม โอเคมาอุ๊ยเมื่อกี้เห็นคนผ่านไปนะผมโดนลุมก่อนไม่ได้นะผมบอกเลย <laughs> นู่นไงนู่นไงเห็นไหมเขาผ่านไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ กับดักโอเค วางก่อนแหละไม่รู้อ่ะใครติดก็ติดนะครับตรงนี้อุ้ยเดี๋ยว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 เพียบเลยเพียบเลย ก็ตามผมมาแล้วนะทุกคน <laughs> นี่อะ มา อุ้ยอุ้ยโดนลุมครับโดนลุมครับสตันหมู สตันหมูเสร็จวิ่งเลยครับผม หลบหนี ช่วยด้วยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเราก็อยู่ตรงนี้หมดนะแต่ไม่มีใครมาช่วยผมเลยนะทุกคน อุ้ยอุ้ยคานแล้วครับตอนนี้โอ้โหคานแล้วครับ คานแล้วครับ <laughs> โอ้โหเรียบร้อยตายตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับอะไรกันนี้อ่ะมาแล้วครับทุกคนเริ่มใหม่เลยละกัน <laughs> เมื่อกี้ตายแบบโง่เกินนะครับไม่โทษใครครับผิดที่เราเองนะโอ้อยู่ๆก็แตกแถวไปนะครับแต่ไม่เป็นไรเราเริ่มกันใหม่ได้นะครับโอ้แต่มันจริงครับผมบอกเลยนี่เอามาตามเพื่อนตามเพื่อน รอบนี้ไม่แตกแถวแล้วเอ้าอยู่ๆลงมาที่พื้นเลยเหรอไวไปไหมเนี่ยเดี๋ยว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 ผมมองหาเพื่อนก่อนดิเพื่อนอยู่ไหนกันหมดเนี่ยไม่เจอเพื่อนสักคนเลยนะครับอ๋อนี่ไงเพื่อนเรา อุ้ยฝั่งนู้นเหมือนว่าจะมีอีกทีมนึงนะครับ ไม่ได้การละเพื่อนรอด้วยเดี๋ยวตายอีก <laughs> <laughs> รอคอยเด้ นี่เขามาแล้วจริงๆด้วย เอาเพื่อนโดนโอเคเดี๋ยวผมต้องเข้าไปช่วยก่อนนะมีอยู่ skill เดียวทำอะไรได้บ้าง ช่วยกันอ๋อเขาล้มไปแล้วโอเคอะช่วยกันยำใหญ่ซะหน่อยฮะทุกคน <laughs> อ่ะเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย แตกเรียบร้อย โอเคครับตอนนี้ก็คานแล้วนะ คนนี้ก็น่าจะหลงมาเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยตามเพื่อนแล้วกันไปไหนไปด้วยครับไปไหนไปด้วย <laughs> ไม่อยากอยู่คนเดียวแล้ว เฮ้ยเหมือนเพื่อนเจอศัตรูอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่98คนนะครับเพิ่งตายไปม่องเท่งไปแค่2คนเท่านั้นเองนะตอนนี้ นี่ก็โดนหน่อยดิ ก็โดนหน่อยสิอุ้ยอุ้ยติดมืนติดมืนติดมืน โอเคเพื่อนจัดการ มี2มันจะสู้เราได้ยังไงอะ เรามี2นะเฮ้ย เรามี2นะเฮ้ยจะสู้ได้ยังไง โอ้ยแต่ต้องบอกเลยว่าเขาตีเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย แต่เรามี2นะเรามี2 <laughs> เรียบร้อยครับ คานแล้วนะจังหวะนี้โอเค เขาคานแล้วนะผมขอเติมเลือดสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเผื่อมีใครสวนเข้ามานี่ไงอยู่ทีมเขามาแล้ว อุ้ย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 ทีมเขามาอีกคนนึง เอาดิเอาดิเอาดิ มา นี่อุ้ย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  เอาหน่อยเพื่อนโอ้โหเพื่อนหนีพระเจ้าเดี๋ยว ก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ <laughs> โอ้โหเพื่อนหนีเอาตัวรอดเลยนะ โอเคไม่เป็นไรครับเราได้โอกาสโดดร่มลงมาอีกรอบนึง เดี๋ยวหาเพื่อนก่อนเพื่อนอยู่ข้างล่างนี่แหละ มองหาเพื่อนก่อน เพื่อนอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้เนี่ยน่าจะเพื่อนเรานะครับ โอเคเอ้าคนเดิมนี่โอ้โหมาตายกับมันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่อยู่ละ จังหวะนี้ไม่อยู่ละตัวใครตัวมันแล้วครับ เพื่อนมาก่อนเสมออุ้ยแต่ว่าวงก็บีบนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เล็กหนึ่งเล็กหนึ่งช่วยด้วยโอเค ตอนนี้ผมมี3ครับ3เท่า3เท่าได้หวังผล3เท่ายังพอได้หวังผล รอดไหมเราจะรอดไปด้วยกันเพื่อน เราจะรอดไปด้วยกันตอนนี้เหลือ78คนเท่านั้นนะครับ อุ้ยเดี๋ยวตัวแตกครับเพื่อนช่วยด้วยตัวแตก ช่วยด้วย เอ้ยเรามี4นะตอนเนี้ย แต่ช่วยด้วยเพื่อนจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้เรียบร้อยเลยนะครับ <laughs> เพื่อนมาช่วยไม่ทันนะครับโอ้โหตายก่อน2ตาติดเลยต้องยอมรับว่าตัวเองกากจริงๆแหละครับอย่างนี้ <laughs> เนี่ยครับมันก็เล่นเหมือน Battle Royale ทั่วไปเลยนะครับก็คือสู้กันเป็นทีมนะครับทีมละ5คนอย่างเงี้ยจนเหลือทีมที่เหลือรอดแค่ทีมเดียวนะครับก็จะเป็นฝ่ายชนะประมาณนี้โอเคก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ